เป็น สนุกไหม เป็นสนุกไหม ถ่ายวิดีโอนะสนุกป่ะ วันนี้พาพาน้องฟินฟินมาเที่ยวทะเลนะครับ อืม เล่นทรายใหญ่เลย ยิ้มให้กล้องเด้ ยิ้มหน่อยเด้ยิ้มหวานเด้ ยิ้มหวานเด้ยิ้มหวานเด้ ยิ้มหวานเร็ว ยิ้มหวานให้ดูหน่อยเร็ว เป็นยิ้มสวยๆเด้เดี๋ยวไม่พามาอีกนะถ้าไม่ยิ้มไม่ไปพามาอีกนะ เร็ว เร็ว ยิ้มสวยๆ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ยิ้มสวยๆจ้า น่ารักอ่ะ